สวัสดีค่ะ พี่น้อง ก็มาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับช่องสาวหม่องกับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศก็แล้งๆ ดอกพี่น้อง เบิ่งดินขาวเพิ่ง ดินจะแตกหืบแล้วค่ะ ฝนบ่ตกจักเทื่อ เว้ามาได้ก็เกือบ 2 เดือนแล้วล่ะค่ะ แต่โชคดีที่บ้านสาวหม่องเป็นดินเหนียวเด้อค่ะ มันแล้งก็ยังว่าเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ดีกว่าดินทรายอยู่ แต่ว่าแถวเขาเจ้าทางอื่นดินทรายเนาะค่ะ ถ้าแล้งดนปานนี้ข้าวคงสิตุยไปเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังเขียวอยู่เด้อค่ะ แต่ของจริงนี่แห้งไปเลยเด้อค่ะ แห้งไปเลย แห้งฮัดหน้าไปเลยค่ะ ไปหักหน่อไม้ มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาหักหน่อไม้คือเก่านั่นล่ะ จักสิไปเฮ็ดหยัง เหตุการณ์ก็สงบแล้วล่ะค่ะ บ่หวาดผวาคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่ก็ไว้ใจบ่ได้ค่ะ นิ่งนอนใจบ่ได้ เราก็ต้องเตรียมตัวพร้อมไว้เสมอค่ะ โอ้ยเนาะค่ะ ก็บ่อยากให้เกิดดอกพี่น้อง เว้าแล้วก็ได้ นี่ค่ะ หน่อน้อยๆ ก็หัก หักใส่กระคุ หน่อกำลังพอเฮ็ด เอาไปเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงไว้ค่ะ ไว้ถ้ากินยามหน้าแล้ง แซ่บค่ะ หน่อไม้อัดถุงเวลาเฮาเฮ็ดแล้ว มันอ่อนค่ะ อ่อนนุ่มดี หน่อจั่งซี้ก็หักเอาไปไว้ถ้าต้มเด้อค่ะ แหนง แหนงน้อย หักออกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเหงาฮก บ่ได้มานา 2-3 มื้อก็หน่อไม้ก็ยาวไว หน่อไม้อยากป่ง อยากป่งค่ะ แต่ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ หน่อข้างในก็แม่นเด้อค่ะ แต่เพิ่นบ่ทันได้ยาว หน่อนี้แฮ่งหลาย หลาย หลายหน่อค่ะ โอ้ย เดี๋ยวตั้งกระคุก่อนพี่น้อง หาหม่องตั้งกระคุบ่ได้ หน่อไม้พันธุ์นี้เป็นพันธุ์อีเขียวลูกดกเด้อค่ะ ขนาดฝนบ่ตก เพิ่นก็ยังป่งหน่อให้ได้อยู่ได้กิน พันธุ์อีเขียวลูกดก พันธุ์เกษตรค่ะ เกษตรเพิ่นแจกมาตั้งแต่ดกแล้วล่ะพี่น้อง แต่บ่แม่นแต่เดี๋ยวนี้ หลายปีผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ้นน่ะ เป็นหน่อไม้สำหรับอัดถุงโดยเฉพาะเลยเด้อนี่ หน่อไม้ปิ๊บโดยเฉพาะเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย หน่อกะป่งหลายหลาย ป่งออกมาเรื่อยค่ะ เดี๋ยวไปเอาหน่อนั้นก่อนพี่น้อง ต้องโค้งมาเอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วก็สิหักได้ อึ อึบ โอ้ย แนมบ่เห็นค่ะ อยากไปเก็บเห็ดอยู่ค่ะ แต่ฝนบ่ตก เห็ดมันเลยบ่ออก พุ้นนะ สะออนหลาย เพิ่นอยากโป่ง อยากโป่งค่ะ พุ้นนะ พุ้นนะ แต่บ่ทันได้ยาว พุ้นนะ มีแต่หน่อ หน่อน้อยๆ พุ้นนะ ไปเบิ่งอีก เรื่อยๆ ค่ะ หน่อไม้ดามขวัญเพิ่นก็ขึ้นสูงแล้ว หักก่อน โอ้ บ่จ่งให้เพิ่นเป็นหลายดอกค่ะ กำลังเป็นหน่อขึ้นมาแซวอยู่ค่ะ ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งอีก ฝนบ่ตกหลายก็บ่อยากมาไฮ่มานาตั๊วพี่น้อง เพราะว่าบ่มีกำลังใจเลยค่ะ ฝนบ่ตก บ่มีน้ำแช่ข้าว โอ้ เสียงหักเกาะเลย หน่อสั้นอยู่ค่ะ ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งอีก เพิ่นก็อยากโป่ง อยากโป่ง พุ้นน่ะ หลาย โป่งหลายคัก หมู่นี้ก็โป่งขึ้น ต่ำๆ ก็แม่นเด้อค่ะ กำลังโป่งขึ้น เป็นหน่อใต้ดินก็มีค่ะ หักแหง หักออกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะเป็นแหนงอันยาว เวลาเฮาย่าง มันจะทางตาเฮา นี่ค่ะ บ่ให้เพิ่นสูง หน่อไม้สดๆ ค่ะ หน่อไม้สดๆ จากสวนเลย พุ้นนะ นี่ค่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง พอได้ไปอยู่ไปกินอยู่ค่ะ เฮ็ดอัดถุงไว้ ยามหน้าแล้ง ถ้าเผื่อเฮาอยากซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ เฮาก็สิเอามากินเนาะค่ะ เฮ็ดอัดถุงห้อยไว้ได้อยู่เป็นปีพุ้นเด้อค่ะ อยู่ได้ดน เดี๋ยวก็ป่งอีกแล้ว ได้เก็บเรื่อยๆ ค่ะ 2-3 มื้อมาเก็บเทื่อนึง ฝนบ่ตกแต่ว่าหญ้างามคักพี่น้องเอ้ย ฝน อุ้ย หอยอีกาซะของอีกแล้วพี่น้อง เอาของใส่ถังขยะไว้ก็หอยกาซะเบิด นี่ค่ะ ก็อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่เถียงไฮ่เถียงนา บรรยากาศก็ดีดีค่ะ ถ้าฝนตกนี่แฮ่งดีคักพี่น้อง ช่วงบรรยากาศฝนรินนี่ ดีแฮงอีหลีค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกัน นี่ เกษตรสวนผสมก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ช่องสาวหม่อง Channel ก็ฝากเฟซบุ๊กแฟนเพจไว้นำแน่เด้อค่ะ สาวหม่อง Channel แฟนเพจเนาะพี่น้อง ก็เข้าไปติดตามกันได้เนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อ สวัสดีค่ะ